มีลูกค้าถามมาว่าจะไปญี่ปุ่น รถคันนี้เนี่ย ALPHARD และ VELLFIRE ใส่กระเป๋าใหญ่ได้กี่ใบ วันนี้นะคะรินก็เลยจะมาสาธิตให้ดูเลยว่าหลังรถและภายในรถทั้งหมดนะคะ จะเก็บกระเป๋าได้กี่ใบ วันนี้รินเตรียมกระเป๋าทั้งหมดนี้มา เรามาดูกันว่ามีกี่ใบนะคะทุกคน มีใบใหญ่ 4 ใบ แล้วก็ใบเล็ก 3 ใบ โจทย์ของลูกค้าคือมีกระเป๋าใหญ่หลายใบ ผู้ใหญ่ไป 4 คนเด็กไป 2 คนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีรถเข็นด้วย แล้วก็คาร์ซีทด้วยค่ะ วันนี้เราไม่มีรถเข็นตรงนี้ แล้วก็ไม่มีคาร์ซีทตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเว้นที่ไว้ให้รถเข็นกับคาร์ซีทนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย หลังรถแบบนี้มาดูก่อน ตอนนี้นะคะก็คือเลื่อนเบาะไว้แบบว่าทุกคนนั่งสบาย แล้วก็ยังสามารถเก็บของได้นะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะเก็บได้ทั้งหมดนี้เลยหรือเปล่ามาค่ะ challenge มาก โอเค ข้างหลังได้ 4 ใบนะคะ เหลือซอกอีกเล็กน้อยสำหรับเก็บของ เหลืออีก 3 ใบ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อกันค่ะ มาที่แถว 2 เราจะสมมุติว่าเบาะ captain seat ทั้ง 2 seat เนี่ยจะเป็นที่ใส่คาร์ซีทเด็กน้อย เพราะฉะนั้นเด็กน้อยไม่จำเป็นต้องยืดขานะทุกคน เพราะฉะนั้นเรายังสามารถเก็บใบใหญ่ได้อีก เก็บหมดแล้ว ตรงนี้สามารถวางแบบนี้ได้เลย เพราะว่าด้วยความเป็นจริง เวลานั่งคาร์ซีทนะคะ สามารถพาดขาขึ้นมาบนกระเป๋านั่งได้นะคะ ส่วนแถว3นะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังสามารถนั่งแบบสบายๆ โดยที่ไม่มีอะไรตรงพื้นได้ ส่วนรถเข็นอันนี้แหละ จริงๆ ต้องบอกว่ารถเข็นสมัยนี้เนี่ยไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วไซส์ที่ลูกค้าประมาณมาเนี่ย ตรงนี้เราก็จะต้องเสียสละโดยการที่ไม่พับตัวโต๊ะตัวนี้นะคะ แล้วก็วางรถเข็นตรงนี้ได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลัง 2 คนนั่งสบายๆ คาร์ซีท2ที่นั่งตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าก็สามารถนั่งได้แบบสบายๆทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะนั่งไปด้วยกัน 6 คน กระเป๋าใหญ่มีทั้งหมด 4 ใบ กระเป๋าเล็กมีทั้งหมด 3 ใบ คาร์ซีท2และรถเข็นอีก 1 สามารถจุได้แล้วก็ไปเที่ยวกันแบบสบายๆได้เลย ใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็จะไปเช่ารถ ALPHARD และ VELLFIRE ก็ดูไว้เลยนะคะ วันนี้ว่าสามารถจุของได้เยอะมาก ใครบอกว่า ALPHARD VELLFIRE จุของได้น้อยคิดใหม่ได้เลยค่ะ และสุดท้ายสำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวนะคะ แล้วคิดแล้วคิดอีกกับการที่ว่าถ้าเราจะไปเที่ยวเอยอะไรเอยแล้วใส่ของพอไหมคลิปนี้ทำให้คุณเห็นแล้วค่ะว่าที่ AMG พร้อมส่งและพร้อมสาธิตให้คุณดูว่าคุณจะใช้สอยรถคุณยังไง ใครต้องการรถ ALPHARD และ VELLFIRE มาที่นี่เลย AMG พร้อมดูแลคุณค่ะคำเตือน หากคุณเช่ารถที่ต่างประเทศและมีสัมภาระเยอะๆแบบนี้ เวลาไปจอดต่างเมืองต่างที่หรือแวะกลางทาง ควรระมัดระวังและอย่าละสายตาจากรถของคุณเพราะอาจเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะถ้าคุณไปเที่ยวยุโรป ตอนนี้มีการโจรกรรมกันเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความหวังดีจาก AMG นะคะโปรดระมัดระวังในการเดินทางและขอให้ทุกคนเดินทางในช่วงวันหยุดของคุณอย่างมีความสุขค่ะ